มาดูต้นเสน่ห์จันทร์กันครับ ต้นเสน่ห์จันทร์สวยๆนะครับ ร้านแรกของซอยเก้านะครับ ต้นนี้คือต้นอะไรครับเจ๊
ประกายดาวจ้า
อันนี้คือต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
หกพันห้าค่ะ
มีสีชมพูด้วยนะครับ หกพันห้าร้อย บาทครับ ใครชอบฟอร์มใหญ่ๆครับ หก เท่าไหร่นะครับ
หกพันห้า
หกพันห้าร้อย ครับ พันห้าร้อย นะครับ กอใหญ่ๆนะครับ ลายสวยๆครับ ลายสวยๆ ราคาเท่ากันหมดไหมครับ
ราคาเท่ากันหมดจ้า
มีอยู่หลายต้นนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ มีอยู่หนึ่ง หกต้นครับ มีอยู่ทั้งหมดหกต้น อยู่ทั้งหมดหกต้น แล้วก็จะมีต้นใหญ่ ต้นใหญ่นี่เท่าไหร่ครับ
ใหญ่สี่หมื่นจ้า
ต้นใหญ่สี่หมื่นนะครับ ต้นนี้ฟอร์มสวยๆเลยนะครับ
มีหน่อนะคะ
ต้นนี้
หน่อ มีสามหน่อ
ฟอร์มสวย มี มีกี่ต้นนะครับ
สามหน่อจ้า
มีทั้งหมดสามหน่อนะครับ สามหน่อนะครับ ใครชอบฟอร์มใหญ่ๆนะครับ กับสีชมพูนะครับ ลายสวยๆเลยครับ ลายสวยๆ ฟอร์มใหญ่ มีทั้งหมดสามหน่อครับ ต้นต่อไปนะครับ เสน่ห์จันทร์ขาวนี่เท่าไหร่ครับ
พันห้าจ้า
เสน่ห์จันทร์ขาวต้นนี้พันห้านะครับ ไซส์กำลังดีนะครับ ต้นนี้ล่ะครับ
เท่ากันจ้า
ตอนนี้ก็เท่ากันนะครับ ลายสวยๆนะครับ พันห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาท ใกล้ๆกันต้นอะไรครับ
จันดำจ้าหนึ่งพันบาท
จันดำหนึ่งพันบาทนะครับ ฟอร์มก็ ใหญ่นะครับ หนึ่งพันบาท เสน่ห์จันดำครับ อันนี้คือต้นอะไรครับ
จันนาคจ้ะ
เสน่ห์จันนาคนะครับ ต้นนี้เท่าไหร่ครับพันห้าร้อยบาทนะครับ
พันห้าพันห้า
พันห้าร้อยบาทนะครับ เท่ากันไหมครับ
เท่ากันจ้า
มีอยู่สองต้นนะครับ พันห้าร้อยบาทเท่ากัน แล้วต้นนี้คือเสน่ห์จันทอง
จันทอง สามร้อยจ้า
สามร้อยบาทนะครับ จันทองสามร้อยบาท เล็กๆนี่แหละครับ
ร้อยหนึ่งจ้าจันดำ
เสน่ห์จันดำนะครับร้อยเดียวนะครับ มีสามต้นนะครับ ต้น และ
จันเงิน
จันเงินเท่าไหร่ครับ
อันนั้นพันหนึ่งไซส์ใหญ่พันหนึ่งพันห้าอันนี้พันหนึ่ง
ไซส์นี้หนึ่งพันบาทนะครับ ไซส์นี้หนึ่งพันบาท ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ พันห้าร้อยนะครับ เสน่ห์จันเงิน มีสองต้นนะครับพันห้าร้อย อ่าถัดไปจะเป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
กุมารดำ
กุมารดำนะครับ กุมารดำต้นนี้เท่าไหร่ครับ
แปดร้อยจ้า
กุมารดำแปดร้อยนะครับ
ไซส์ใหญ่ๆ
ไซส์ใหญ่เลยนะครับ ไซส์สวยดีนะครับ อันนี้ก็
จันทามไซส์เดียวกันจ้า
เหมือน กันกันแปดร้อยนะครับ
ไซส์เล็กสี่ร้อย
อันนี้ไซส์เล็ก ไซส์เล็กสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาท อันนี้ อยู่ด้านหลังกันนะครับ ต้นนี้
ใบเลื่อย
ใบเลื่อยด่างนะครับ ใบเลื่อยด่างเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ห้าพันจ้า
ใบเลื่อยด่างห้าพันนะครับ
ห้าพัน กระถางสิบห้านิ้ว
กระถางสิบห้านิ้วนะครับในกระถางสิบห้านิ้ว ห้าพันนะครับ ใครชอบใบเลื่อยนะครับใบเลื่อยด่าง ด่างสวยๆเลยนะครับ ด่างสวยๆใบเลื่อย ต้นนี้
ไทคอน
ไทคอนไทคอนเท่าไหร่ครับ
แปดพันห้าจ้า
ไทคอนแปดพันห้านะครับดูลายดูลายเขานะครับสวยมาก
แปดพัน
สวยนะครับ ใครชอบฟอร์มนี้นะครับ แล้วอันนี้เป็น อโบ อันนี้ก็อโบใช่ไหมครับตอนนี้อโบต้นเอ่อฟอร์มนี้เท่าไหร่ครับ
ใช่ ตอนนี้ห้าพันจ้า
ห้าพันนะครับอโบ
ตอนนี้ห้าใบ
ห้าใบห้าพันนะครับตกใบละพันนะครับอโบอ่าลายประมาณนี้นะครับ
นี้สอง
ครับ เท่ากันใช่ไหมครับ
เท่ากันจ้า
มีอยู่สองต้นนะครับ เท่ากันครับ ให้ดูลายของเขานะครับ ออโก้ห้าพันบาทครับ แล้วข้างๆอันนี้แหละครับต้นอะไรครับ
อันนี้ไทคอนจ้าสามพันห้า
ไทคอนสามพันห้านะครับไทคอน ไทคอนไซส์นี้สามพันห้านะครับ
กระถางสิบนิ้ว
อยู่ในกระถางสิบนิ้วนะครับไทคอนสามพันห้า ข้างๆอ่าข้างล่างนี่ก็เป็นไทคอนเหมือนกันไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะไทคอน
ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากัน
สามพันห้าเท่ากันนะครับต้นนี้สามพันห้าเท่ากันครับอันนี้ก็ไทคอนไหมครับ
ใช่ค่ะสามพันห้าเท่ากัน
เท่ากันนะครับไซส์นี้ก็สามพันห้าเท่ากันนะครับ
อันนั้นอยู่ในกระถางสิบสอง
อันนี้อยู่ในกระถางสิบสองนิ้ว สามพันห้าเท่ากันนะครับ สามพันห้าเท่ากันแล้วอันนี้เป็นใบเลื่อยใช่ไหมครับ
ใบเลื่อยตัวนี้พันห้า
ใบเลื่อยไซส์เล็กพันห้านะครับ
ไซส์เล็ก กระถางสิบนิ้ว
ในกระถางสิบนิ้วนะครับ พันห้าร้อยบาทนะครับ ต้นนี้ล่ะครับ
อันนี้ไว้ไหนจ้าสามพัน
ไวท์ไนท์ เท่าไหร่นะครับ
สามพันจ้า
สามพันบาทนะครับ สามพันบาท ไวท์ไนท์นะครับ มีอันนี้อันนี้ก็
ไว้ไหน
เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ราคาเท่ากันไหมครับ
ราคาเท่ากันค่ะ
ราคาเท่ากันนะครับสามพันบาทเท่ากัน
นี่อันนี้ White Princess
อันนี้เป็น White Princess นะครับอันนี้เท่าไหร่ครับ
สามพันค่ะมีสองกระถาง
สามพันนะครับ อ๋อนี่ใช่ไหม
อันนี้อันนี้ติดชมพูแล้ว
อ้าว
ใช่
อ๋อ White Princess
ใช่แต่ตัวนั้นจะติดชมพู ค่ะ
อ๋อ White Princess จะเป็นสีชมพูได้เหรอครับ
ได้ได้
อ๋อ White Princess ก็คือมันจะมีสีชมพูนะครับ เวลากัดสี
ติดชมพูแล้ว
ราคาเท่ากันใช่ไหมครับ
ราคาเท่ากันจ้ะ
เท่าไหร่นะครับ
สามพันจ้ะ
สามพันนะครับแล้วอันนี้ล่ะครับกระถางถัดไป
อันไหนจ๊ะ อ่ากระถางต่อไปไว้ในจ้ะ
ใกล้ๆ White Knight
ใช่ตัวเดียวกัน
อ๋ออันนี้ White Knight เท่าไหร่นะครับ
สามพันเหมือนกัน
อันนี้ White Knight สามพันนะครับ ดูลายของเขานะครับสวย อันนี้เป็น
อ่าไว้นะอันนี้อ่า Pink Pink Princess
Pink Princess นะครับตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ อันนี้พันห้า
พันห้านะครับ พันห้านะครับ เจ้าหญิงสีชมพูนะครับ พันห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้อันนี้ก็ถามไปยังอันนี้ อันนี้ไปแล้วใช่ไหมอันนี้เท่าไหร่ครับ
ไปแล้วสามพัน
สามพัน แล้วอันนี้คืออันเดียวกันไหมครับ
อันเดียวกันจ้ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้สามพันตอนนั้นอ่าไว้ปีศาจ
อะไรนะครับ
ไว้ปีศาจ
ไว้ปีศาจ สามพันนะครับไว้ปีศาจนะครับ แล้วต้นนี้ล่ะครับ
อันนี้พันหนึ่ง
ต้นอะไรนะครับ
อ่าตัวนี้ อ่าอะไรอะ
พาโลโซ
พาไลโซ
พาไลโซ
พาไลโซตัวนี้หนึ่งพันตัวนี้พันห้าไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่พัน
ไซส์เล็กหนึ่งพันนะครับไซส์ใหญ่พันห้านะครับ
ไซส์ใหญ่พันห้าใหญ่มาก
พาไลโซพาไลโซนะครับแล้วข้างๆล่ะครับอันเดียวกันไหม
อืม เท่ากัน
พันห้าเท่ากันนะครับพาไลโซเหมือนกันนะครับ
จ้ะ ไซส์ใหญ่
แล้วข้างล่างอันนี้จะเป็นอะไรครับ
ใบเลื่อยค่ะ ใบเลื่อยสีทอง
ใบเลื่อยสีทองเท่าไหร่ครับ
พันห้าจ้า
พันห้ามีอยู่สองกระถางเท่ากันใช่ไหมครับ
เท่ากันค่ะ
มีสักสองกระถางนะครับ ใบเลื่อยสีทองนะครับ เท่ากันครับพันห้าร้อยบาทนะครับ แล้ว อันนี้ใหญ่ๆต้นอะไรครับ
อ่า ตัวนี้ดาบเงินจ้า
ดาบเงินเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้พันหนึ่งไซส์เล็กสามร้อย
หนึ่งพันบาทนะครับ
ไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กอยู่ตรงไหนครับ
ไซส์เล็กอยู่นู่นเลย
ไซส์เล็กอยู่ข้างหน้านะครับ
ค่ะ
ไซส์เล็กนี่เท่าไหร่นะครับ
สามร้อยจ้ามีสาม
ไซส์เล็กสามร้อยบาทนะครับ ดาบเงินนะครับ มีสามกระถางนะครับ สามกระถาง โอ้ แล้วอันนี้ล่ะครับ
ตัวนี้แปดร้อยจ้า
ทั้งหมด อันนี้แปดร้อย อันนี้เรียกว่า Paint Lady เหรอครับ
เป็นเลดี้มีสองกระถาง
มีสองกระถางนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ โอเค
ขึ้นหลักร้อย
เดี๋ยวให้เจ๊ฝากร้านหน่อยครับ อ่า ร้านเจ๊เปิดทุกวันใช่ไหมครับ
เปิดทุกวันจ้า ร้านอิ่มโอมนะคะ ติดต่อเบอร์ได้ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม หก หก เจ็ด จ้า
มีไลน์ติดต่อไหมครับ
อ่า ไลน์ติดต่อ แอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยจ้า
เบอร์เดียวกันนะครับ
ค่ะ
ติดต่อเลยนะครับ ใครสนใจครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ